สวัสดีครับ ผมสุรกิจบำรุงเอื้อ ผู้จัดการแผนกเทคนิค บริษัทไอชินเอเชียประเทศไทยจำกัด วันนี้ผมจะมาอธิบายเกี่ยวกับคอยล์จุดระเบิดนะครับ โดยคอยล์จุดระเบิดจะทำหน้าที่แปลงแรงดันไฟฟ้าจากแบตเตอรี่รถยนต์ขนาด สิบสอง โวลต์ ให้เป็นแรงดันไฟฟ้าที่สูงขึ้นขนาด สองหมื่น ถึง สี่หมื่น โวลต์ เพื่อสร้างประกายไฟไปที่หัวเทียน เพื่อจุดระเบิดส่วนผสมน้ำมันเชื้อเพลิงและอากาศในห้องเผาไหม้ เพื่อทำให้เครื่องยนต์ทำงานได้เต็มประสิทธิภาพครับ โดยคอยล์จุดระเบิดไอชินจะมีการออกแบบที่ได้มาตรฐาน ผิวของชิ้นงานเรียบเนียน ให้กำลังไฟที่สูง และมีประสิทธิภาพที่ดี ส่งผลให้อายุการใช้งานยาวนาน ปัญหาของคอยล์จุดระเบิดที่พบได้บ่อย เช่น หนึ่ง ไฟรูปเครื่องยนต์ปรากฏที่หน้าปัด สอง สตาร์ทเครื่องยนต์ติดยาก เวลาเร่งเครื่องมีอาการสะดุด สาม เครื่องยนต์มีอาการสั่น และเดินเบาไม่เรียบ สี่ มีอัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิงมากขึ้น ข้อควรปฏิบัติก่อนการติดตั้ง หนึ่ง ควรดับเครื่องยนต์เสมอก่อนการติดตั้ง เพื่อความปลอดภัยและป้องกันความเสียหายที่อาจเกิดขึ้นได้ สอง ใช้มัลติมิเตอร์ตรวจสอบแรงดันของแบตเตอรี่ ช่วงปกติคือประมาณ สิบสองจุดหก ถึง สิบสองจุดแปด โวลต์ หากเป็นไปได้ควรใช้เครื่องมือวิเคราะห์เฉพาะทางในการอ่านรหัสความผิดพลาด เพื่อดูว่าปัญหาเกี่ยวข้องกับคอยล์จุดระเบิดหรือไม่ ถอดขั้วลบแบตเตอรี่ เพื่อความปลอดภัยก่อนเริ่มปฏิบัติงาน ใช้เครื่องมือที่เหมาะสมในการถอดคอยล์จุดระเบิดเก่า อันดับแรกถอดปลั๊กคอยล์ออก ถัดมาถอดน็อตยึดคอยล์ออก สุดท้ายดึงคอยล์จุดระเบิดออกมาติดตั้งคอยล์จุดระเบิดใหม่ติดตั้งขั้วลบแบตเตอรี่เข้าไปยังตำแหน่งเดิม
การตรวจสอบหลังติดตั้ง สตาร์ทเครื่องยนต์ใหม่ แล้วตรวจสอบว่าไม่มีอาการผิดปกติ เช่น การสั่นของเครื่องยนต์ การจุดระเบิดผิดปกติ หรืออาการอื่นๆ แนะนำให้ใช้เครื่องมือวิเคราะห์ เพื่อลบรหัสความผิดพลาดก่อนสตาร์ท และตรวจสอบอีกครั้งหลังสตาร์ท หากพบว่าไม่มีรหัสผิดพลาด หรือระบบปกติ แสดงว่าคอยล์จุดระเบิดและวงจรที่เกี่ยวข้องทำงานเป็นปกติ ทดสอบการขับขี่บนถนนจริง เพื่อตรวจสอบว่าการทำงานของคอยล์จุดระเบิด เช่น การเร่งเครื่องและอัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิงอยู่ในเกณฑ์ปกติ
ข้อแนะนำเพิ่มเติม แนะนำให้เปลี่ยนสายไฟและปลั๊กคอยล์ใหม่ หากพบว่าสภาพเก่าหรือเสื่อมสภาพ เพราะอาจทำให้เกิดการเชื่อมต่อของวงจรไฟฟ้าที่ไม่ต่อเนื่อง หรืออาจทำให้เกิดไฟฟ้าลัดวงจรได้ ขณะเปลี่ยนคอยล์จุดระเบิด ควรตรวจสอบหัวเทียน หากพบว่าเสื่อมสภาพ ควรเปลี่ยนหัวเทียนใหม่ ควรเปลี่ยนคอยล์จุดระเบิดทุกตัวในคราวเดียวกัน เพื่อป้องกันการจุดระเบิดที่ไม่สมบูรณ์ ไม่แนะนำให้ติดตั้งคอยล์จุดระเบิดจากหลายยี่ห้อร่วมกันในเครื่องยนต์เดียวกัน เพราะอาจส่งผลให้การทำงานของเครื่องยนต์ไม่เต็มประสิทธิภาพ ไม่แนะนำให้ตรวจสอบคอยล์จุดระเบิด โดยการดึงออกทีละตัวขณะเครื่องยนต์เดินเบา เพื่อทดสอบการทำงานของคอยล์จุดระเบิด เพราะอาจทำให้กล่องควบคุมเครื่องยนต์ของรถยนต์เสียหายได้